แผ่นยิปซั่มทำจากอะไรแล้วก็คืออะไรมีกี่ประเภทนะคะ แผ่นยิปซั่มคือแผ่นปูนยิปซั่มนะคะ ที่มีกระดาษผิวเรียบหรือวัสดุผิวเรียบหุ้มทั้งสองด้าน แผ่นยิปซั่มมีกี่ประเภทแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรนะคะ แผ่นยิปซั่มประเภทแรกนะคะ ก็คือแผ่นยิปซั่มแบบมาตรฐานนะคะสำหรับใช้งานทั่วไปเหมาะที่ใช้สำหรับทำฝ้าแล้วก็ผนังภายในนะคะ ประเภทที่ 2 แบบแผ่นกันร้อนสำหรับป้องกันความร้อนเหมาะสำหรับการติดตั้งในบริเวณที่โดนความร้อนโดยตรงนะคะ เช่นฝ้าเพดานชั้นบนนะคะ แผ่นยิปซั่มประเภทที่ 3 ก็คือแบบทนชื้น ใช้ในงานที่อยู่ในบริเวณที่มีความชื้นสูงนะคะ อย่างเช่น ห้องน้ำห้องครัว แผ่นยิปซั่มประเภทที่ 4 แบบกันเชื้อรา โดยเราเหมาะสำหรับใช้ในห้องที่มีความอับชื้นสูงหรือบริเวณอย่างเช่น ที่มีบ่อเลี้ยงปลายิปซั่มประเภทที่ 5 นะคะ แบบลดเสียงสะท้อนโดยแผ่นยิปซั่มนะคะ ช่วยดูดซับเสียงแล้วก็ลดเสียงสะท้อนนะคะเหมาะสำหรับห้องประชุม แล้วก็ห้อง home theater นะคะ แบบที่ 6 นะคะ แผ่นยิปซั่มแบบทนไฟเหมาะสำหรับการติดตั้งในอาคารโรงแรม หรือว่าโรงภาพยนตร์นะคะ โดยใช้ในบริเวณที่ต้องการป้องกันอัคคีภัย แล้วก็แผ่นยิปซั่มประเภทที่ 7 นะคะแบบแผ่นยิปซั่มแบบดัดโค้งได้แบบโค้งมน แล้วก็เหมาะสำหรับใช้ในที่ติดตั้งในบริเวณที่เราต้องการฝ้าหรือผนังที่ต้องการดัดโค้งนะคะ